วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะคะความพิเศษของการแสดงที่นี่อยู่ที่การเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆนะคะ
การสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลกเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
คู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินสายคนทันก็ควันลอยฟ้าไปขาไปขาสุขาวดีสุวรรณสงกรานต์แสนสนานสนุกเราแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าสีสงกรานต์ทั้งปีเราก็ปีเรื่อยไป สิเธอถึงว่าสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็ปีเรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโย ยวนยั่วใจ
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงบอกว่าทำไมจบไวจังเลย ค่ะและนี่ก็คือการแสดงของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรของการเรียนการสอนนะคะ